นำมือทั้งสองข้างประสานไว้ที่หน้าอก จากนั้นค่อยๆเหยียดแขนทั้งสองข้างไปด้านหน้า โดยที่มือทั้งสองข้างประสานกันในลักษณะเหยียดออก ค้างไว้ประมาณห้าวินาที แล้วนำมือทั้งสองข้างกลับมาประสานที่หน้าอกเหมือนเดิม จากนั้นสลับข้างโดยการเหยียดแขนทั้งสองข้างไปทางซ้าย ค้างไว้ประมาณห้าวินาที แล้วกลับมาประสานมือทั้งสองข้างที่หน้าอกในท่านี้ให้สลับทำทั้งทางซ้ายและทางขวา จากนั้นค่อยๆเหยียดแขนไปด้านบน ค้างไว้ประมาณห้าวินาที แล้วนำมือทั้งสองข้างกลับมาประสานที่หน้าอกเหมือนเดิม ใช้นิ้วชี้ นิ้วกลาง และนิ้วนาง กดลงไปบริเวณบ่า ตามร่องแนวเหนือสะบักและแนวบ่า โดยแต่ละจุดให้กดค้างไว้ห้าวินาที โดยสลับทำทั้งสองข้าง ประสานมือเข้าด้วยกันบริเวณท้ายทอย นั่งหลังตรง กางข้อศอกออก จากนั้นใช้นิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้าง กดตามแนวกล้ามเนื้อคอและแนวก้านคอ กดค้างไว้ สามถึงห้า วินาที จากนั้นกดไล่ขึ้นไปจนถึงตำแหน่งจุดใต้ไรผมนอกจากนี้ยังมีการรักษาด้วยยาสมุนไพร ทั้งการทาและการรับประทาน ในทางแพทย์แผนไทยจะใช้น้ำมันว่านเป็นยาทาภายนอก ซึ่งจะช่วยรักษาอาการปวดเมื่อย บรรเทาอาการอักเสบของกล้ามเนื้อ ส่วนประกอบของสมุนไพรหลักๆ ในตำรับได้แก่ ไพล ว่านร่อนทอง ว่านมหาเมฆ ว่านน้ำ เปราะหอม และดอกกานพลู นอกจากนี้อาจมีสมุนไพรตัวอื่นๆ ใส่เป็นส่วนประกอบในตำรับได้อีกด้วย เช่น ขิง ข่า ซึ่งสมุนไพรเหล่านี้มีรายงานว่าสามารถต้านการอักเสบและลดปวดได้สำหรับยารับประทาน มียาผสมโคคลานสูตรสาม ซึ่งสามารถหาซื้อได้ทั่วไปตามร้านขายยาแผนโบราณ ซึ่งเป็นหนึ่งในยาที่อยู่ในบัญชียาหลักแห่งชาติ โดยจะมีตัวยาทั้งหมด หก ชนิด ได้แก่ โคคลาน เถาเอ็นอ่อน แก่นฝาง เถาสะค้าน ทองพันชั่ง และโด่ไม่รู้ล้ม โดยแต่ละตัวมีสรรพคุณสามารถลดอาการปวดกล้ามเนื้อได้ ซึ่งมีงานวิจัยรายงานว่า ตำรับยาผสมโคคลานสูตร สาม สามารถลดอาการปวดของผู้ที่มีอาการข้อเข่าเสื่อมในระยะแรกได้ค่ะ สุขภาพดีได้ด้วยตนเอง ถ้าปวดเมื่อย ลองทำท่ากายบริหาร และหันมาใช้ยาสมุนไพรกันนะคะ